ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 17 ธันวาคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ เป็นยังไงกันเนาะท่านผู้ชม สำหรับผลหมู่บ้านนี่เนาะจ้าเนาะหมานกันบ่ ทั้งไทยทั้งฮานอยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ลาวหลุดเด้อจ้ะเด้อลาวหลุด สำหรับฮานอยเมื่อวานนี่เจาะแตกเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อย เจาะแตกไป ที่06กับ16เนาะจ้ะเนาะ รอบฮานอยพิเศษกับ ฮานอยปกติ เข้าในตารางไปที่64เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ก็เฮงๆปังๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้เข้า3คู่เนาะจ้ะเนาะเข้า3คู่60 64 61เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้แอดมิน ให้ วิ่ง1รูด1เจาะแตกให้ที่16ตกกลับเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ถือรางวัล เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยดีใจนำเด้อจ้าเด้อ5 บาท 10 บาทเนาะจ้าเนาะเล่นแค่พอได้ลุ้นพอสนุกสนานเนาะจ้าเนาะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มอยากจะเข้ากลุ่มทักไลน์มาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าในกลุ่มมีเลขรัฐบาลไทยเลขลาวเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้ แอดมินวางเป็นงวดแรกคือ รัฐบาลไทยในกลุ่ม ก็มีทั้งคนชอบบ่ชอบเนาะจ้ะเนาะสำหรับรัฐบาลไทยส่งเข้าไปแล้วก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อย บ่ได้เอาออกอากาศเด้อจ้ะเด้อบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ แตกไป ที่14เลขล่างเนาะจ้ะเนาะตัวเน้นเจาะ คือ14ท่านใดที่ สนใจแนวทาง ไทยลาว เข้าไป รับแนวทางฟรีๆใดในกลุ่มเด้อจ้าเด้อกลุ่มไลน์ Member เพิ่มเพื่อนทักไลน์ แจ้งหนูน้อยว่าขอเข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะ 0926325513เด้อจ้าเด้อเบอร์ไลน์กลุ่มเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปแล้วก็รอรับตัวเลขในหันได้เลยเนาะจ้ะเนาะให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะแอดมินหนูน้อยอยากให้ฟรีเนาะจ้ะเนาะอยากให้ได้ทุกคนเลยเพราะว่าแอดมินบ่ได้ออกอากาศมันก็มีงวดเข้างวดหลุดนั่นล่ะท่านผู้ชมแนวทางตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ เบิ่งพิจารณาเบิ่งว่ามันตรงกับเลขเจ้าของบ่ บ่แม่นว่าสิเข้าซุงวดซุงวดเนาะจ้ะเนาะมีเข้ามีหลุดคือกันกับเลขฮานอยเลขลาวคือกันเนาะจ้ะเนาะเป็นคือกัน ก่อนจะไปรับชมแนวทางคลิปนี้แอดมินหนูน้อยฝากร้านคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดสนใจครีมสบู่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้แอดมินหนูน้อยจัดโปรครีมเด้อจ้าเด้อจัดโปรครีม สั่งครีม1ชุด แอดมินหนูน้อยแถม สบู่1ก้อนเนาะจ้ะเนาะแถมสบู่1ก้อนและถุงตีฟอง1ชิ้นสำหรับสบู่ที่แอดมินหนูน้อยจะแถม แอดมินหนูน้อยจะแถมสูตรชมพูเร่งขาวด้วยจ้ะเด้อใส่คู่กับครีมได้เลยเนาะจ้ะเนาะล้างหน้า สำหรับสบู่นี่เป็น ถูตัวล้างหน้าได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้เคยใส่สบู่ แอดมินหนูน้อยก็จะจัดโปรแถมไปกับครีมเนาะจ้ะเนาะ ถ้าใส่แล้วติดใจก็กลับมาซื้อเป็นแพ็คได้เลยเนาะจ้ะเนาะแพ็คหนึ่งมีอยู่10ก้อน ราคาเพียง190 บาทส่งฟรีนะคะบางท่านเพิ่นก็อยากจะลองใส่ซื่อๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับสบู่ เพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมี10ก้อนมันหลายโพดเพิ่นก็อาจจะบ่กล้าซื้อเนาะจ้ะเนาะเพิ่นย้านแพ้ เพิ่นย้านใส่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะแอดมินจะจัดโปรแถมไปกับครีม จัดโปรฮอดปีใหม่เด้อจ้ะเด้อบ่ได้จัดตลอดจะจัดโปรถึงปีใหม่เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ ฮอดปีใหม่แล้วก็คือเบิดโปรเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะลองเนาะจ้ะเนาะ สั่งครีมแอดมินหนูน้อยแถมสบู่ให้1ก้อนและถุงตีฟอง ครีมมาฮอดแล้วสบู่ก็มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า ท่านใดที่สั่งไว้แอดมินหนูน้อยอาจจะได้ส่งของประมาณวันอังคารเด้อจ้ะเด้อประมาณวันอังคารเพราะว่าของแถมถุงตีฟองแอดมินหนูน้อยสั่งไป ของยังมาบ่ทันได้ฮอดแอดมิน รอของแถมก่อนเด้อจ้ะเด้อ จังจะส่งเนาะจ้ะเนาะ แจ้ง ทุกท่านเด้อจ้ะเด้อที่สั่งของกับแอดมินหนูน้อยไว้เดี๋ยว จะว่าทาโดนเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็สั่งไปหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับของแถมเพิ่นว่า เขาสิมาส่งวันที่19ก็เป็นวันจันทร์ วันอังคารแอดมินหนูน้อยจัดส่งของให้เด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่ โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็เมมเบอร์ทักไลน์เพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มบอกแอดมินแอดมินหน่อยเชิญเขาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เฮงๆปังๆกันไปเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2565 เลขในตารางนะคะ 7 8 2 3 0 1 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 7 และ 8 นะคะ วิ่งรูด 7 นะคะ 6 ชุดเด่น 7 8 7 2 7 3 7 1 8 0 และ 81 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับเลขในตารางนั้น ท่านผู้ชมท่านใดจับเป็นจับแม่นเนาะจ้ะเนาะจับเองได้เลยเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เลขในตารางนั้นมา3ตัวบ่อยมากนะคะ3ตัว3รอบนะจ๊ะเนาะพิเศษปกติและ VIP บ่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัว ได้แล้วหยุดนะคะแอดมินแนะนำ ว่าถ้าได้แล้วให้หยุดเด้อจ้าเด้อสำหรับเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลนะคะ บ่เบิ้ลก็เลขพี่น้องนะจ้าเนาะ สำหรับ แนวทางเลขฮานอย แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ได้จับเบิ้ลให้เด้อจ้าเด้อ ให้ท่านผู้ชมไป พิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะเลขในตาราง อยากเบิ่นตัวใดเบิ่นได้เลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ